ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิ มาอัปเดตสวนทุเรียนครับ สวนผลไม้ ที่ปลูกไว้ประมาณครบหนึ่งปีแล้วครับ เดี๋ยว จะพาไปดูกันครับ ทุเรียนจะใหญ่ขนาดไหน ปลูกอะไรบ้างนะครับ
โอกินาว่า
บ้านสวนทุเรียน เริ่มแรกเลยครับ นี่สตอครับ ประมาณหนึ่งปีนะครับนี่สตอ มีหลายต้นนะครับได้ปลูกผสมผสานกัน
ตอนนี้หนึ่งปี
หลายอย่างดูสิครับใหญ่ปานใดปีเดียวจ้ะนี่
เจ็บหัวจนไปของเทียเลยมั้ย ดูขนาดต้นปุ๊บ
ต้นใหญ่ไว้เนาะ ปีหน้าจะไม่ได้กินหน่วยหรอบ่
เฮ้ยย่างตามกันอีกสามปีอยู่ละมั้ง
มันต้นใหญ่เด้
ยังไง ที่ออดกันไง ทุเรียน
ทุเรียนด้วยทุเรียนต้นใหญ่
หมอนทอง
อ่ะไปยืนเทียบดูสิมันใหญ่ไหม
ฉันสิบ่แย่งกับต้นนี่ดิ
ต้นนี้ว่าว่าประมาณ ว่าท่านนี่ถึงปีมั้งหกเดือนมั้งพ่อแม่มาเพิ่งมาปลูก
ประมาณหนึ่งปี
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทุเรียนที่ปลูกหนึ่งปีครับเป็นมูซันคิงนะครับไป ไปทางปุ่นก่อนไปเบิ่งมูซันคิงตัวไหนกัน
นี่มันญี่ปุ่น หกสายพันธุ์
มีมันญี่ปุ่นด้วย
มีโอกินาว่า
ภรรยา ซื้อมาปลูก ป้าเฒ่าก็ไม่เฒ่ามาปลูกให้ ปุ่นผู้เฝ้าสวนให้ปุ่น กับโนดิน
พุ่นพุ่นไปพุ่นจังไดลูก
ยากับโนดิน
นี่ต้นนี้ ต้นนี้พ่อ
ฮะตัวนี้ดิ
ต้นนี้
อันนี้นี่ลำไยบ่แม่นบ่
แม่นี่ลำไย
ลำไยมันบ่ค่อยใหญ่ปานใดนี่ก็หนึ่งปีนะครับลำไยตัวนี้พันธุ์อีดอ
มันออกคุ้มคางเลยตัดยอดมัน โอ้ยผู้ชมสวนไหม
พาไปเบิ่งมูซันคิงดีกว่า
ไปภาพถอยเบิ่งดู พูดพูดไปทางพูด เออ โอ้ย
บรรยากาศดีครับอยู่สวน ปลูกหลายสิ่งหลายอย่าง อันดับแรกพาไปเบิ่งมูซันคิงกันดีกว่า นี่ครับมูซันคิง นี่หนึ่งปีแล้วครับมูซันคิงตัวนี้ ปลูกข่าง เอาต้นกล้วยมาปลูกเป็นกล้วยหอม สิให้ต้นกล้วยอาศัยต้นกล้วยเบิ่งมันจั่งซี้นะ ก็ต้นทุเรียนใหญ่ก็ได้กล้วยหอมไป
ไม่อันนี้ต้นองุ่นลูก องุ่นท่านเดมีน้อย
หลายหุ่นหลาย
เหยียบเหยียบ
เคี้ยแหละครับผมว่า กล้วยหอมก็บ่ธรรมดาเลยใหญ่มากเลย มูซันคิงตัวนี้หนึ่งปีดิ
ใช่
ต้นใหญ่มากนะไปไป
ตอนนั้นน้ำมันเสือปลูกหน่อย
วัดความสูงนะ
หน่อยหนึ่ง
เกือบถ่วมหัวแล้วหนึ่งปีเอง
แม่ครับ
โหล
มาพี่มานี่
ตอนนี้ก็หนึ่งปีแล้วครับนี่ใหญ่มาก
พ่อพ่อว่าเบิ่งองุ่นสิพ่อ พ่ออยู่ต้นองุ่นอยู่กวนอ่ะ
สวยนะตัวนี้ แตกมากเลยแตกยอด นี่หมอนทองครับ สวยนะ หมอนทองกำลังแตกเลยเข้าหน้าฝนพอดีก็เลยแตกยอดแตกใบเลยแหละ สวยงาม
มานี่มาฟังพี่
ขนาดไม่ได้ฉีดฮอร์โมนมาเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย ปลูกหนึ่งปีประมาณนี้ นี่ก็หมอนทอง แตกดีหนึ่งปีครับสำหรับตัวนี้ อยู่ที่โคนต้นนะ โคนใหญ่นะครับ หนึ่งปีเท่านั้น สำหรับสวนนี้นะครับปลูกทุเรียนก็ จำได้ว่าประมาณ ว่าแม่นเกือบร้อยป่ะ ตายไปประมาณเกือบสิบมั้งคิดว่านะ เพราะว่าต้นพันธุ์บ่ดี ปลูกหลายอย่างครับขนุนก็มี อันนี้เขาว่าเป็นขนุนทวาย ปลูกใส่พ่นปวกกันนะสาพ่นปวกแล้วก็ปลูก ว่าทวายเป็นพันธุ์ที่ดก นี่ปลูกได้ประมาณเกือบสี่ห้าเดือนละ ปลูกแป๊บเดียวใหญ่ละ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง องุ่นดีกว่า องุ่นที่ซื้อมา ดูองุ่นดีกว่า องุ่นเป็นโรคมากเนาะ ตายไปต้นหนึ่งนะ ไม่ได้ตายจะขึ้นไปลูกดิน โอ้ลูกกับมึน อย่าขึ้นไป ขี่ดื้อ บ่เข้าไปดอก
เดี๋ยวเขาไปแต่หาเขาช้างเปลี่ยนเขาเปิด
มาเบิ่งมันดู เบิ่งมันก่อน
มันสูคือว่ามีอะไรนะดูสูคือว่ามีอะไร
มีองุ่นด้วย
รู้
ใบใหม่สิมันอากาศมันร้อนวะข้างใน
บ่แม่นมันเป็นนั่นแมงกินมัน
แมงกิน อืม สื่อตอมันเลยครับเนี่ย
โอ้
เลิก
มันสิตกแม่แม่แม่ไปเบิ่งมันก่อนนั่นน่ะ
มาพี่มาพี่มันสิตัวแกดีบ่ฮู้จักหยังได้ไปถือหินได้มาพี่ มันฮ้อน เออมันสิลง
มีละมุดด้วยครับละมุด
บ่ต้องมาขวมแต่ว่าจะเก็บสิแล้ว
กิ่งพันธุ์ที่แบบเขาเสียบยอด
มดแดงดำมดแดงคักแดง
ปลูกนี่แป๊บเดียวก็ได้กินละหน่วย
เก็บยับเลยมดแดงกัดออกมา
ปลูกมันหกเดือนแล้วก็ <laughs> ได้หน่วยละ
ยับออกยับออก ขุดกี้กับยาขุดปะ
เอาบอก
บรรยากาศดีครับสวน
ต้องไม่เห็นซอยหรอก
เอาบอกกระปูดูสวัสดีครับปูกัน
อยู่เทิงภูเขา
สวัสดีครับก้อนลูกขี่รถยนต์ไผนะ
เป็นเนินเขาครับสวยๆ
รถปูเป็นบ่
ถึงในเสาร์ตู้นี่หมอกลงอากาศเย็น
สวัสดีครับปูก่อน ครับก่อนเร็วบอกยากเร็วๆครับปูก่อนครับปูก่อน
นี่เที่ยงแล้วครับเนี่ยแดดก็บ่ทันได้แห้งปานใด
ครับ เดี๋ยว
พาไปเบิ่งหลังสวนดีกว่า
เราบ่รู้เรื่องดอกหลานเพิ่นสิ
ไปแล้วดื้อ
ไปไปทางทางคุณ
ไปดูมะไฟดีกว่าที่ปลูกได้ประมาณหนึ่งปีใหญ่ขนาดไหน
ไปทางไหน
นี่คือมะไฟครับ ถ้าจำไม่ผิดนะมะไฟแท้ๆนะ ต้นโตมาก ในส่วนนี้เป็นกิ่งเป็นต้นที่เสียบ เสียบยอดมาทุก ทุกต้นเลย
ไอ้จะไปเห็นมันมันกัด
เพื่อความรวดเร็วใน การเก็บผลผลิต หน้าฝนครับช่วงนี้ หญ้าจะรกไปหน่อยตัดว่าทันหรอก มันนี่ว่าจะขึ้นมาตัดหญ้าเลยนะ สิได้ตัดบ่บุไปเบิ่งบักฮุ่งกัน ฮุ่งพันธุ์หยังผมก็บ่รู้ เฒ่าก็ไม่เฒ่าก็เราปลูกไว้ แต่หน่วยใหญ่ดีครับเนี่ย
พอเถาแล้วมักเตี้ยเตี้ยเอาปอเอาปอ
ฮุ่ง ใหญ่ดี เทียบให้เบิ่งเลยนี่หน่วยใหญ่ ใหญ่มาก ตัวนี้ใหญ่ครับ <laughs> ฮอลแลนด์หรือเปล่านะยังไงเบิ่งบ่เป็น ต้นนั้นแห่งดก ต้นนี้ก็ปลูกได้หนึ่งปีครับทุเรียนนี่ ผมว่ามันเป็นน้ำต้นพันธุ์ที่มันแบบ บ่ดีนะที่เขาดูแลมาบ่ดีหรืออาจจะ ตอนที่เขาปลูกเขาเฮ็ดให้มัน
เอามาดูนี่
รากมันเสียหายมากเกินไปนะก็เลยบ่ขึ้น
อุ้ยกำลังสุกเลยไอ้
อันนี้ อันนี้ต้นอิหยังวะ
ไป
ออกไฟจีแล้วต้นนั้นมันต้นอิหยังอะ
เงาะ
โอ้ต้นนั้นต้นงอนะครับอันนี้มาไฟต่างหากผิดว่าผิดโทษทีครับ จำบ่ได้
นั่นมังคุด
ไฟ แจ๋วเลยนะครับ
เธอบังคุ้งตัวนี้ ครับ
มีตะลิงปิงด้วยเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ตะลิงปิง
โอ้ตอนนี้จะสมบักหลาเลย
กับ มะกอกน้ำ กอกน้ำนี่ปลูกได้ สี่ห้าเดือนเนี่ยแหละเป็นหน่วยเลยเด้ โอ้สุดยอดครับดินอยู่ทางนี้เขาดีเลย เบิ่งเลย ดอกออกตลอดเลยมั้ยนี่ก็หน่วย ต้นพอเพียง อกเนี่ยนะครับ แฟนเขาชอบเขาชอบกินตะลิงปิงด้วย ตะลิงปิงนี่ต้นนี้ต้นสูงไว้ แต่ท่านนี่เป็นหน่วย เดี๋ยวรอบางอย่างจะเป็นหน่วยไว้ปะ ลิงปิงมีผักกูดด้วยนะครับ กูด ข้างต้นกูดผักกูด ที่เขาเก็บกินยอดกันล่ะผักกูด ว่าสิเอาไปขยายพันธุ์อยู่บ้านอยู่เพราะว่าอยู่นี่ต้นพันธุ์เยอะมากเลย มันเป็นแบบภูเขาแล้วมันมีเป็นธรรมชาติเลยลองมาปลูกบ้าง ให้ลองขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับเป็นเนินเขา ตอนแรกมีทุเรียนผมก็เลยเอากล้วยมาปลูกเบิ่งเพราะว่าอยู่นี่ มันมีกล้วยของพ่อใหญ่นี่แหละ เอามาปลูก หน่อส่ำแขนนี่แหละบางหน่อก็หน่อขาดเครื่องมาปลูกมันก็ขึ้นมา กล้วย
ตอนนั้นกอเปลือกเลยนะ ครับอู้นี่ประกอบน้ำอะไรเพิ่งเดี๋ยวนะลูกเด้อ
กล้วยใหญ่มาก ทุเรียนก็ใหญ่
กำลังออกมาแล้วโอ้ลม
พาไปเบิ่งข้างล่างกัน
ไอ้หลังแม่มั้ย เดี๋ยวมันไปผูกโอ้ยยังไม่ไป
ถ้าทุเรียนใหญ่ขึ้นอาจจะวิวอาจจะดีกว่านี้ก็ได้
พี่ยังพี่
ตัวนี้ก็ปีหนึ่งคือกันล่ะแต่เทียบกับมูซันคิงกับหมอนทองนั่นบ่ได้เลย ตัวนี้อาจจะเป็นพวงมณี คิดว่านะครับเป็นพวงมณีต้น ใหญ่ขึ้นคืบเดียวบ่ได้ อะไรกับเขาเลย ข้างล่างเป็นทางน้ำเป็นทางน้ำเป็นระหว่างเขาเป็นน้ำไหลตลอด น้ำตกด้วยอาจจะสวยงาม แต่มันหกไปหน่อยบ่กล้าพาลงไปดอก อันนี้หมอนทอง ต้นใหญ่ครับ มีเวลาสิเอากล้วย ขุดแยกหน่อไปปลูก อีกอยู่ จักหน่อยพู้นล่ะ ช่วงนี้งานรัดตัวเกิน
มันเลยนี่ไอ้
ยาม ข้าว ตัด หญ้าหว่านปุ๋ยสูบน้ำใส่ข้าวอยู่ครับแล้ง
ว้าว
โอ้
อุ้ยได้ยินเสียงน้ำตกพร้อม
แต่สิย่างไปเบิ่งอยู่มันสิไหลแรงบ่
ครับดูดูด้วย
เบิ่งความคืบหน้า
ตกด้วย โอ้เดี๋ยวตัวน้อยๆเอาไปด้วย ดูดู ดู
มีน้อยหน่าด้วยแหละ น้อยหน่าเกษตรฝ้ายสองติปลูก บ่โดนครับปลูก ก่อนหน้าฝนนี่แหละ
ไฟเกี่ยวกันสอง
แป๊บเดียวนี่ แต่กี้ต้นประมาณขาคืบเดะเพียงนี้หนึ่ง ฝนมาแค่นั้นแหล้วโอ้ซัดขึ้นซะเต็มที่เลย เขาว่ามันหน่วยแบบ
ไงโลคือ
หน่วยละโลครึ่งเลยมาปลูกเบิ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน่วย เป็นตามที่เพิ่นว่าบ่
โอ้ติดลูกแล้วด้วย
ตัวนี้
นี่ไอ้ คุณ
พาไปเบิ่งหน่อยหน้านี่ก่อน
หน่วยอ่อนมัน
อันนี้ก็แม่นโอ้ พอกินไปเนี่ย
ยังอันนี้ยังหน่วยอ่อนอยู่เลย
โอ้หน่วยอ่อนหน่วยอ่อนเนี่ยก็ใหญ่เต็มกำแล้วเด้
พูดอีกต้นอีกหน่วยหนึ่งอีกต้นหนึ่ง ตั้งฝาเงินไป
ยินเสียงน้ำกันครับเดี๋ยวพาลงไปข้างล่าง ไปดู สักครู่ ตัวนี้สวยมากเลยครับหมอนทอง กิ่งแขนงแตกโอ้ ดีครับดี
โอ้โหดูลูกนี้สิ
อาจสิอาจจะขยายพันธุ์หน่อยหน้าก็ได้เอา พรพอในธรรมดาแล้วก็เอาหยอดไปเสียบ
อันนี้ก็ให้เต็มที่
ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะ อืมต้นใหญ่มากเลยดูสิโอ้ เต็มมือเลย
ออกคำป้อมกับแตกออกแล้ว
เป็นหน่วยเดียวเพราะต้นท่านนี่สมบูรณ์
เอาไว้หน่วยเดียวที่จริงมันเป็นอัน สี่หาดอกสี่หาหน่วยหน่อย ให้เด็ดออก
แตกดีนะครับเนี่ยเบิ่งเบิ่งเงาว่าธรรมดาได้เงา ต้นละสองร้อยห้าสิบมาปลูก
นั่นเห็นว่าขนาดต้นไหนกำลังสิออกหน่วยอีกอะ
ไปไปเบิ่งน้ำข้างล่างก่อน ทุเรียนก็มาอัปเดตซื่อครับครบหนึ่งปีแล้วมันสิเป็นจั่งใด บางต้นก็โอเคแล้วแต่ต้น สมบูรณ์
บางต้นกับต้นน้อยแต่ว่าเงาใหญ่นะ
ผมกำลังซื้อ ซื้อในทุเรียนมาเพาะอยู่ดอกว่าสิอาจจะมาเสริมรากต้นที่มันบ่ แข็งแรงอะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆซื้อในมากิโลหนึ่งขึ้นอยู่ประมาณสองสองในสองต้น นอกนั้นเน่าเป็นจั่งใดบุมันชื้นโพด ฝนเล็งเบิ่ง เดือนก่อน อาจสิอัปเดตมาให้เรื่อยๆตอนนี้เราไปเบิ่งน้ำกันดีกว่า
โอ้เดี๋ยวอยู่นี่ก็เห็น
เบิ่งใกล้ๆกัน เอาอยู่นี่ก็มีผักกูดมั้งเนี่ย
นี่มีผักกูดกับผักหนาม
อยู่นี่รอดบ่เนี่ย ต้นนี้มันน่าจะมีหยังวะ
ตัวนี้ไง
อ๋อมันมีนี่
คัน
ทาง ทางยาวอยู่
โอ้ยน้ำใสจังเลย มีต้นสตอด้วย นี่ต้นสตอเธอ
เป็นน้ำครับน่าเล่นมากเลยนะ เดี๋ยวลงไปอีกหน่อยนึงกัน อาจจะเห็นว่าชัด
นี่นี่แต่บ้องถึงยังเอาใหม่กว่านี้
เป็นทางน้ำตกยาวนะครับเป็น มันเป็นว่างเขานะ พอสิทางออกมีเวลาก็มาทางออกอาจจะเป็นหม้องนั่งเล่นก็ได้ นี่มันหกบ่เป็นตะกล้าไปดอก ชันพร้อม อาจจะมีเวลาจะเฮ็ดหม้องนั่งเล่นแบบ ยื่นออกไป อัปเดตมาให้เรื่อย มันหกผมประกาศลงไป ไปไปเบิ่งต่อเรื่อยๆครับ พาลูกออกไปหกแท้
ไปเบิ่งเอาใหม่
มาใหม่
มันแม่มาเอาแล้วมันมาเอา ดู ดู อะจูจู โอ้น้ำ ยาวแล้วยาวแล้วเอาก้มหัวก้มหัวก้มหัว เอามามา เอาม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 า มามามา ดูน้ำสิ ใช้มากเลย เราจะข้ามไปฝั่งนู้นได้ยังไง
ครับ เบิ่งไกลๆ
อืม
ปีนี้บ่หกปานใดจ้ะเนาะ
อืม
ก่อไฟมาแล้วปะ
แค่เอาหนีออกก็คือยางขามไปได้เลยไปฟังหันเลยเลย
ไปเพื่อ
ไปเบิ่งน้ำไหลแรง
ไปบ่ได้ ฮึบ
แต่ว่าน้ำเย็นมาก ไปได้อย่าก้อนหินไป
ฮึบ แจ๋วป่ะครับ น้ำมา
ตั้งบนไม่ไหลแห้งครับ
สวยไหม หลังสวนนะครับเนี่ยยางมาบ่ไกล หลังสวนของผม ข้างล่างก็เป็นแบบแอ่งน้ำง่ายก็ได้แต่บ่พาลงไปเบิ่งดอกมัน ไกลโพด
อาดู
เหมาะสำหรับมาท่องเที่ยวเลยล่ะท่องเที่ยวได้อยู่แต่แบบว่ามันรกไปหน่อยนึง
อีหยาอันหนึ่งสองสาม
ป่าเนาะ โอเคหนูดินก็ชอบนะ เอาหนูดินไปยืนอยู่หันดู ปิดคลิปไปพอแล้ว
เอาแค่ตรงนี้ก็ได้มั้ง
อ่ะปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้ว
เอาแค่ตรงนี้นะครับ
ว้าวยกโป้เร็ว ยกโป้ ยกโป้เร็วยกโป้ให้พ่อก่อน แล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้หนูดินด้วยกดแชร์ให้ด้วยก็จะดีมากครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆครับ วิวดีครับ สวยไหม ทางสวนนะครับเนี่ยมาไกล มีเวลาถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวก็คอมเมนต์ไว้แล้วที่ อาจจะ
เย็นมากครับ
ทางออก ก็เรียนได้ยี่ดอกครับครับ
น้ำเย็นมาก
ขอบคุณครับ